บ้าน รูปต้นไม้รูปธรรมชาติสวยงาม พาครอบครัวแวะมาครับผมแวะมา บอกได้เลยครับผมว่าท่านจะ ตรงนี้แล้วก็มีน้ำตำของแท้ครับผมลาวอีสานครับผมข้าวเหนียวครับผม ยิ้มครับผมอือหือ เป็นอือหือ สูตร
ลาบเป็ด
สูตรสูตร
แซ่บๆครับ
สูตรเดียวเลยเนาะเนี่ยเนาะสูตรแรกเนาะอือหือ อือหือ จับไปเด้อ อือหือ สุดยอดครับ ต่อครับผมต่อออกจากลาบเป็ดอีสานแล้ว ออกจาก ไข่ลาวา หมูทอด มาเขา ต้มส้มปลาบึก อันนี้อยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบบาท
อันนี้คือร้อยหกสิบครับ ปลาบึกมันหายาก ขึ้นชื่อว่าอาหารสุดยอดปลาราคาของไทยของเฮาปลาบึกนี่คือว่าสุดยอด ร้อยหกสิบบาทครับผม เดี๋ยวผมสิลองชิมเมืองก่อนก่อนสิเว้า น้ำลายเหี่ยแล้วครับผม อือหือตอนปลาบึกครับผมโอ้โห อือหือ
แบบต้มแบบบ้านๆใส่ขมิ้นใส่ใบออม
ต้มแบบ โอ้โหเบิ่งแต่น้ำครับผมน้ำครับผมน้ำสีเหลี่ยมอ่อยเลยอุ้ยกินลงไปนี่อือหือมือแรงนี่ เนี่ยผมจะได้นอนบ่เนาะบัดนี้เนาะ อือหือปลาบึก อืมเบิ่งเด้อเดี๋ยวครับผมชิมก่อนเด้อ อือหือ เอาลงเข้าปาก คิดถึงอดีตเคยนั่งกินกับผู้สาวสำน้อยอยู่เถียงนา น้องจี้ปลา ยายเกี่ยวไฟ เอาปลานั่นย่างลง เอาปลานั่นว่างลงไฟเสียบด้วยเกลือ อือจังใดจังสั่งเลย จังที่เขาเห็นอยู่นี่ นี่ครับผม
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับผม
ครับ
พร้อมด้วยสมุนไพร โอ้โห กว่าที่ออก
เป็นสูตรพิเศษของร้านเลยนะครับตรงนี้
อือหือ
เราจะมีเครื่องสมุนไพรที่คั่วแล้วเวลาลาบก็มีใส่เครื่องปรุงอะไรพิเศษไปเลยทำให้รสชาติที่ไม่เหมือนใครลองชิมดูครับอร่อย
อือหือ โอ้แค่เว่านี่ก็ยังอยากชิมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตครับผมคำใหญ่ๆ
ครับ จะหอมสมุนไพร
อือหือ โอ้ย ผมมักกินเผ็ดครับผมเดี๋ยวผม อือหือเดี๋ยวผมจะคำแล้ว อือหือ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อุ้ย นี่ อันนี้คือ ซีฟู้ด เขาเอิ่นว่าเมนูอหย่างนี้ครับ
ไข่เจียวลาวาครับมีที่เดียวในโลกครับ
ไข่ ไข่เจียวลาวา
ครับ
อู้ ผมเห็นแต่ น้ำตกห้วยจันทร์ หินลาวาผมก็เพาะไข่เจียวลาวา อุ้ย มันมันเป็นแบบไหนครับผม
อ่าพาพาพา
ขัดขันผ้านี่
ครับ
ขันผ้าออกนี่เห็นหยัง
อ่าเห็น ลาวาทะลักออกมา
เห็นลาวาทะลักออกมา
ครับแม่นแม่น
บ่แม่นว่า บ่แม่นบ้าน อันที่ยังก่อน พอขุนแผนพาออกปุ๊บ เห็น <laughs> สีขา มีอันเดียว อยู่ในโลก
ในโลกทีเดียวในโลกเมนูคิดคิดสูตรขึ้นเอง
คิดสูตรขึ้นเองอีหยังเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แมน แมน
ถ้าเขาพาออกปุ๊บ
ครับแมน
ปุ๊บเขาจะเห็นของวิเศษอยู่ในนี้
แมนอ่า
โอ้โหสุดยอดผมผมขออนุญาตพาเลยเลยบอกครับผม
อ่า
เอาละนะครับผมผมจะเริ่มพาแล้วนะครับผมโอ้โห วาสนาผมบอกเคยจับ <laughs> จับผ้าละครับผมอุ๊บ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 อุ้ย อุ้ย อุ๊บอุ้ย อุ้ย โอ้ย เปิดพระอบพบนางมโนลากำลังนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยเอ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้ยสมราคาสม